สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้วันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบแล้วแต่ไพ่จะออกนะคะว่าดวงของคุณในวันนี้จะเป็นเช่นไรนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆสำหรับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไปด้วยนะเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะจ๊ะโอเคมาดูกันเลยเดี๋ยวพี่หมอเปิดไพ่เลยก็แล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเลยจ้า3ใบดวงวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีสิ่งใดบ้างแต่แน่นๆแน่นๆแน่นๆมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะว้าวไพ่3เหรียญใบแรกใครวางแผนเรื่องการเงินสำเร็จใครอยากปลดหนี้ปลดสินเคลียร์หนี้เคลียร์สินบอกเลยว่าราบรื่นและสำเร็จอย่างแน่นอนใครกังวลเรื่องการเงินภาระหนี้สินวันนี้จะผ่านพ้นไปทุกอย่างจะปลดล็อกไพ่3เหรียญเรื่องแก้ไขวางแผนเรื่องหนี้สินจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ7ไม้เท้าการงานธุรกิจของคุณวันนี้งอกเงยงานดีดีลงานสำเร็จเห็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะได้เพื่อนหุ้นส่วนร่วมธุรกิจการงานที่ดีและว้าวมากๆเลยนะคะมาดูใบสุดท้ายว้าว8เหรียญบอกเลยว่าวันนี้จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้เงินก้อนโตอย่างแน่นอนคาดหวังสิ่งใดเกี่ยวเรื่องการเงินไว้สำเร็จบอกเลยว่าวันนี้จะมีเงินโอนเข้าบัญชีคุณอย่างแน่นอนตกลงเจรจาเรื่องการเงินหรือสิ่งใดก็แล้วแต่บอกเลยว่าสำเร็จและราบรื่นมีโชคลาภมีดวงความเฮงความปังเรื่องการเงินมากๆในวันนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้คุณโชคดีค่ะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ